เสียงระเบิดดังก้องไกลทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ควันดำลอยขึ้นเหนือแนวต้นไม้สูง ลมพัดแรงกลิ่นควันและดินไม่เข้าจมูก ผู้พันสมชายค่อยๆก้าวผ่านซากอาคารที่พังทลาย รองเท้าเขาจมลงในโคลนเปียก มือของเขาสัมผัสกับเศษกระจกคมๆที่กระจายอยู่รอบตัว เสียงกรีดร้องไกลๆทำให้หัวใจเต้นแรง สายตาของเขาเจอร่างเพื่อนทหารที่นอนนิ่ง แต่สายตานั้นดูเหมือนกำลังมองเขาอย่างไม่เข้าใจ ฟ้าเริ่มมืดลงแสงจากไฟไม่สะท้อนบนใบหน้าที่เหน็ดเหนื่อย ทุกก้าวยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความไม่แน่นอน เสียงกระซิบลมพัดผ่านช่องซากอาคารเหมือนเสียงคำสาป ทันใดนั้นเสียงก้าวหนักดังขึ้นจากด้านหลัง หัวใจของสมชายเต้นแรงยิ่งขึ้น เขาหันไปแต่ไม่เห็นใคร เพียงความเงียบที่ตึงเครียดรอบตัว กลิ่นโลหิตและควันเข้ามาปะทะจมูกแรงขึ้น ร่างของเขาเย็นเยือกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ความมืดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงลมหายใจเขาดังในหู ดินรอบตัวสั่นสะเทือนอีกครั้ง และเงาที่ยืนอยู่ข้างหลังปรากฏขึ้น เป็นร่างสูงใหญ่ปกคลุมด้วยควันและฝุ่น แต่ใบหน้าของมันไม่มีดวงตา สมชายยืนนิ่งพยายามหายใจให้ปกติ แต่เสียงหัวใจเขาเหมือนจะระเบิด ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ และความมืดนั้นเหมือนจะกลืนทุกสิ่งรอบตัว ร่างสูงใหญ่ยืนตรงหน้าเขาเพียงไม่กี่ก้าว ความเย็นจากมันแผ่เข้ามาทุกอนูร่าง สมชายรู้สึกเหมือนขาเขาจมลงในโคลนหนืดๆ เขาพยายามถอยหลังแต่เหมือนแรงบางอย่างจับเขาไว้ เสียงลมหายใจหนักกระแทกข้างหู เหมือนใครกำลังนับจังหวะหัวใจเขา ทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ยกมือช้าๆ ควันและฝุ่นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น แต่เขารับรู้ถึงแรงกดดันที่มากกว่าร่างกายมนุษย์ แสงไฟที่เหลืออยู่สะท้อนกับโลหะบางอย่างในมือของมัน สมชายเห็นเงาสะท้อนเหมือนรอยยิ้มที่ไม่เป็นมนุษย์ เขากลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งจนไม่สามารถส่งเสียงใดๆ ลมพัดแรงขึ้นพัดเศษซากไม้และฝุ่นเข้าตาเขา แต่ร่างนั้นยังเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆไม่รีบร้อน ทุกก้าวทำให้สมชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงดังแหลมในหัวใจเขา เหมือนมีเสียงกระซิบซ่อนอยู่ในความมืด มันพูดอะไรบางอย่างแต่สมชายฟังไม่ออก เพียงรู้สึกถึงความหวาดกลัวลึกๆที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วร่างสูงใหญ่นั้นยื่นมือเข้ามาใกล้ใบหน้าเขา อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไป และความมืดนั้นเหมือนจะกลืนทุกสิ่งทั้งชีวิตและจิตใจ ร่างสูงใหญ่ใกล้เข้ามาเพียงนิ้วไม่กี่นิ้วจากใบหน้าของสมชาย ความเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่กระดูกทุกชิ้น ลมหายใจของเขาหนักขึ้นรู้สึกเหมือนถูกบีบให้หายใจไม่ออก มือของร่างนั้นสัมผัสผิวเขาเบาๆแต่เหมือนแรงกดดันของภูเขา เสียงหัวใจของสมชายดังก้องในหัวเขาแทบฟังเสียงตัวเองไม่ทัน ร่างสูงใหญ่ค่อยๆโน้มลงจนหน้าของมันอยู่ระดับเดียวกับเขา เงามืดจากใบหน้าของมันคลุมทั้งร่างสมชาย และทันใดนั้นเสียงกรีดร้องเบาๆดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงเพื่อนทหารที่เคยล้มตายก้องอยู่ในความมืด สมชายพยายามขยับแต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น เขามองตาร่างสูงใหญ่และในดวงตานั้นมีสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เป็นความว่างเปล่าที่กลืนทุกความหวัง ร่างนั้นเอียงหน้าเข้ามาใกล้จนลมหายใจร้อนๆปะทะใบหน้าเขา สมชายได้กลิ่นเหล็กและควันไหม้ หัวใจเขาแทบหยุดเต้นเขารู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามา แล้วร่างสูงใหญ่ยื่นมืออีกครั้ง คราวนี้จับไหล่ของสมชายแน่น และจังหวะหนึ่งทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท ความมืดดูดซับเสียงสัมผัสและเวลา สมชายรู้สึกเหมือนตัวเขาไม่อยู่ เหมือนร่างกายถูกดึงออกจากโลกจริง และทันใดนั้นแสงไฟจากเศษซากอาคารสะท้อนบนดวงตาของร่างสูงใหญ่ เผยให้เห็นรอยยิ้มที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความโหดร้าย สมชายกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัว เขาอยู่ในโลกที่ไม่มีเสียงไม่มีแสง และเพียงแค่ความหวาดกลัวลึกสุดใจเท่านั้นที่เหลืออยู่ จู่ๆร่างสูงใหญ่ถอยออกไปเล็กน้อย แสงไฟสลัวสะท้อนบนเหล็กในมือมัน และในดวงตาที่ว่างเปล่านั้นมีประกายบางอย่างแวบมา สมชายยังยืนช็อกอยู่ร่างกายสั่นสะท้าน แต่เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างเรียกเขาไปข้างหน้า เหมือนเสียงลมกระซิบที่พาเขาไปยังซากอาคารอีกฝั่ง เขาก้าวช้าๆผ่านซากปรักหักพัง ทุกก้าวเหมือนเดินในฝันร้าย เสียงกรีดร้องที่ไม่รู้ว่ามาจากใครก้องอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างเพื่อนทหารอีกหลายคน พวกเขายืนอยู่ในความมืดแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด เหมือนร่างของพวกเขาไม่ใช่ร่างจริง แต่เป็นเงาของความทรงจำที่ถูกความตายกลืนไป ร่างสูงใหญ่ปรากฏอีกครั้งข้างหลังสมชาย มันไม่ทำร้ายเขาแต่เพียงชี้ไปยังประตูซากอาคารที่พัง ประตูนั้นเปิดออกสู่ความมืดมิด และเสียงหัวใจของสมชายดังก้องสะท้อนอยู่ในช่องว่างนั้น สมชายก้าวเข้าไป ความมืดล้อมรอบจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใด แต่เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ทรงพลังและอันตรายกว่าที่เคยเจอ ทันใดนั้นแสงไฟเล็กๆสะท้อนบนพื้น เขาเห็นร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ด้านหลัง รอยยิ้มเย็นชานั้นยังอยู่ แต่สายตาของมันเปลี่ยนไป เหมือนมันรอให้สมชายเข้าใจความจริงบางอย่าง เสียงลมหายใจเขาเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจของมัน และในชั่วพริบตาสมชายรู้สึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในสงครามนี้ สงครามที่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ แต่เป็นการต่อสู้ระหว่างความเป็นและความตาย สมชายก้าวช้าๆเข้าไปในความมืด ร่างสูงใหญ่ตามมาแต่ไม่พูดอะไรทุกก้าวเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และเวลารอบตัวหยุดนิ่ง ทันใดนั้นเขาเห็นภาพบางอย่างสะท้อนบนผนังซากอาคาร เป็นภาพของสนามรบที่เต็มไปด้วยเพลิงและควัน แต่ในภาพนั้นมีร่างของเขาเองอยู่ ร่างของเขากำลังล้มลงแต่ดวงตายังคงมองร่างสูงใหญ่อย่างช้าๆ สมชายรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนความตายพยายามดึงเขาเข้าไป แต่เสียงบางอย่างกระซิบในหัวเขา เสียงที่ไม่ใช่เสียงคนแต่เป็นเสียงของความทรงจำ เลือกสิหรือจมอยู่กับอดีต เสียงนั้นทำให้หัวใจเขาสะดุ้ง และร่างสูงใหญ่ยื่นมือออก ราวกับเสนอทางรอดหรือความตาย สมชายช้าๆยกมือไปจับ ความเย็นจากมันแผ่ซ่านไปทั้งร่าง และในชั่วขณะหนึ่งเขาเห็นภาพทั้งหมดของสงคราม ทุกความสูญเสียทุกความหวาดกลัวทุกความเจ็บปวด รวมกันอยู่ในมือของร่างสูงใหญ่ สมชายหายใจลึก รู้สึกถึงความหวาดกลัวและความโกรธผสมกัน เขาตัดสินใจก้าวผ่านร่างสูงใหญ่ และทันใดนั้นแสงไฟแรงพุ่งออกมาจากซากอาคาร ความมืดและเงาดูเหมือนสลายไปชั่วขณะ เสียงระเบิดดังอีกครั้งแต่ครั้งนี้แตกต่าง ไม่ใช่ความตายแต่เป็นการเริ่มต้น สมชายมองไปรอบตัว สนามรบยังคงเงียบแต่เหมือนมีบางสิ่งฟื้นคืนชีวิต ร่างสูงใหญ่หายไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและบทเรียนของสงคราม สมชายยืนอยู่กลางซากปรักหักพัง รู้สึกถึงความเจ็บปวดและความเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน สงครามอาจจบลงแต่ความทรงจำของมันจะอยู่กับเขาตลอดไป สมชายเริ่มก้าวออกจากซากอาคาร แต่พื้นดินใต้เท้าเขาสั่น สะเทือนอีกครั้ง เสียงกระแทกหนักเหมือนภูเขาถล่ม และเงามืดปรากฏขึ้นอีกครั้งจากเงาซากอาคาร ร่างสูงใหญ่กลับมาแต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงร่างเดียว มีเงาของทหารที่เขาเคยเห็นล้มตายรายล้อมรอบเขา พวกเขาไม่ขยับแต่สายตาทุกคู่จับจ้องสมชายอย่างเยือกเย็น สมชายยืนหยัดหัวใจเต้นแรง เขาเข้าใจแล้ว สงครามนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกาย แต่เป็นการทดสอบจิตใจและความกล้าหาญ เสียงลมหายใจหนักกระแทกหู และทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ยกมือขึ้น แสงสว่างจากเศษซากสะท้อนบนมือของมัน เผยให้เห็นเครื่องหมายบางอย่าง เครื่องหมายที่สมชายเคยเห็นในฝันร้าย สมชายตัดสินใจไม่ถอยเขาก้าวเข้าหามัน มือเขาแตะกับร่างสูงใหญ่ ความเย็นและแรงดึงเข้าหาเขาอย่างแรง เหมือนทั้งโลกพยายามกลืนเขา ทันใดนั้นแสงไฟแรงพุ่งออกจากร่างสูงใหญ่ ทุกเงามืดรอบตัวสลายไป เสียงกรีดร้องและคำสาปเงียบหายไป สมชายรู้สึกถึงแรงดันที่หายไป และความสงบแผ่เข้ามาแทนที่ เขาหายใจลึก มองไปรอบตัว สนามรบยังคงพังทลาย แต่ไม่มีเงามืดอีกแล้ว มีเพียงความทรงจำและบทเรียนของสงคราม สมชายยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่ก็รู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นจากความกลัว สงครามอาจจบลงแต่ความทรงจำและสิ่งที่เขาเรียนรู้จะอยู่กับเขาตลอดไป สมชายเริ่มเดินออกจากซากปรักหักพัง แต่ความสงบไม่ได้อยู่ยาว ลมพัดแรงอีกครั้ง และเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหยุดหันไปมอง ไม่มีใครแต่ร่างสูงใหญ่กลับปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เงาของมันเต็มไปด้วยควันสีแดง เหมือนความตายยังไม่ปล่อยเขาไป สมชายรู้สึกถึงแรงดึงที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ร่างเขากลับไม่สามารถวิ่งหรือถอยหนีได้ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนยืดเวลาออก และทุกลมหายใจเป็นเหมือนการต่อสู้กับความมืด ทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ยื่นมือออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีสิ่งเล็กๆในฝ่ามือ เป็นแผ่นโลหะเก่ามีสัญลักษณ์ประหลาด สมชายรู้ทันทีนี่คือกุญแจบางอย่าง กุญแจที่จะเปิดเผยความลับที่แท้จริงของสงครามนี้ เขาก้าวเข้าไปใกล้ มือของเขาแตะแผ่นโลหะ และในชั่วพริบตา ภาพความทรงจำทั้งหมดของสนามรบไหลผ่านหัวเขา ทุกความสูญเสียความเจ็บปวดและความกลัว รวมกันเป็นพลังที่ทำให้เขารู้สึกทั้งกลัวและเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน ร่างสูงใหญ่ยิ้มเย็นแต่คราวนี้รอยยิ้มนั้นไม่ใช่การข่มขู่ เหมือนมันกำลังบอกให้สมชายเข้าใจบางสิ่ง สมชายพยักหน้ารู้สึกถึงพลังและความจริงบางอย่าง และทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ค่อยๆจางหายไป ทิ้งเพียงความทรงจำที่ลึกซึ้งและแผ่นโลหะในมือ สมชายยืนอยู่กลางซากปรักหักพัง มือกำแผ่นโลหะแน่น รู้ว่าชีวิตและสงครามนี้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาล เสียงลมพัดเศษซากเคลื่อนไหว แต่ครั้งนี้เขาไม่กลัวอีกแล้ว สมชายก้าวออกจากซากปรักหักพัง แผ่นโลหะในมือส่องแสงอ่อนๆ เหมือนกำลังเรียกเขาไปสู่สิ่งที่ยังไม่รู้ ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นช้าๆ แสงแรกของวันส่องลงบนสนามรบ แต่รอยแผลและซากปรักหักพังยังคงอยู่ เตือนให้เขารู้ว่าความโหดร้ายของสงครามไม่เคยจางหาย สมชายก้าวไปยังขอบสนามรบ เสียงลมพัดและนกบางตัวร้องในระยะไกล เขาหยุดมองไปยังท้องฟ้า และในใจเขารู้ว่าสิ่งที่เขาเผชิญมาไม่ใช่แค่ศัตรูบนพื้นดิน ร่างสูงใหญ่ที่เขาเคยเห็น ไม่ใช่เพียงภูตหรือเงา แต่เป็นตัวแทนของความตายและความทรงจำ ทุกสิ่งที่สมชายเห็นและรู้สึก คือบทเรียนของสงครามที่มนุษย์ไม่อาจลืม สมชายหายใจลึก มองไปที่แผ่นโลหะในมือ เขารู้ว่ามันเป็นทั้งกุญแจและคำเตือน ความตายอาจตามมาอีกครั้ง แต่ความกล้าหาญและความทรงจำของผู้ที่ล่วงลับ จะอยู่กับเขาตลอดไป เขาก้าวเดินต่อไป ออกจากสนามรบ แต่ไม่ใช่เพียงเพื่อหนีความตาย แต่เพื่อเก็บบทเรียนและพลังที่เขาได้รับ เพื่อนำไปสู่ชีวิตและสงครามครั้งต่อไป เสียงลมพัดเศษซากขยับ แต่ร่างสูงใหญ่ไม่กลับมา ความมืดและความช็อกยังอยู่ในความทรงจำ แต่สมชายเดินต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหวอีกแล้ว สงครามจบลงแล้ว แต่เรื่องราวของความกล้าหาญความสูญเสีย และความลึกลับเหนือธรรมชาติ จะอยู่ในใจของผู้ที่ยังมีชีวิตต่อไป สมชายยืนอยู่กลางซากปรักหักพัง แผ่นโลหะในมือส่องแสงอ่อนๆ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของทั้งความสูญเสียและความหวัง เสียงลมพัดเบาๆผ่านเศษซาก และแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนสนามรบที่เงียบสงบ ร่างสูงใหญ่ที่เคยปรากฏหายไปแล้ว เหลือเพียงความทรงจำที่ลึกซึ้งและบทเรียนของสงคราม สมชายค่อยๆหันกลับไปมองเพื่อนทหารที่ล่วงลับ ภาพและเสียงของพวกเขายังคงอยู่ในหัวใจ เขารู้สึกถึงความกล้าหาญที่พวกเขาฝากไว้ และความรับผิดชอบที่จะต้องเดินต่อไป เขาก้าวออกจากซากปรักหักพังอย่างมั่นคง แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจและความสงบ สงครามอาจทำลายทุกสิ่งรอบตัว แต่จิตวิญญาณและความทรงจำของผู้ที่สู้เพื่อชีวิต จะอยู่ต่อไปไม่เสื่อมสลาย สมชายยิ้มเล็กๆ ลมพัดผ่านใบหน้าและเสียงธรรมชาติรอบตัวค่อยๆกลับมา ความเงียบสงบแทนที่ความโกลาหลและเขารู้ว่าชีวิตยังคงเดินต่อไป พร้อมกับความเข้มแข็งและบทเรียนที่ไม่อาจลืม เรื่องราวของสงครามจบลง แต่ความกล้าหาญความสูญเสียและความหวัง จะอยู่ในใจของผู้รอดชีวิตตลอดไป